ฉันคือผู้เชี่ยวชาญความสัมพันธ์ทางด้านการเงิน จงมีทัศนคติที่ดีต่อเงินทอง ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายถูกต้องและดีงาม ฉันรักเงินทุกลมหายใจ ฉันคือผู้โชคดีทางด้านการเงิน ฉันรับเงินตลอดเวลา ฉันคือผู้ทรงพลังและประสบความสำเร็จ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินรักฉันมากและฉันก็รักเงินมากเช่นกัน ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดาย ฉันคือความมั่งคั่ง ฉันคือความร่ำรวย ฉันคือที่รักของเงิน เงินรักฉันมาก ฉันมีเงินจำนวนมาก เงินหลั่งไหลมาหาฉัน ฉันคือผู้ประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน ฉันได้รับเงินมาอย่างถูกต้องรวดเร็ว และดีงาม ฉันพร้อมรับความมั่งคั่งร่ำรวยที่พร้อมพรั่งพรูเข้ามาในชีวิตของฉัน มีลูกค้าหลั่งไหลมาซื้อสินค้ามากมาย นำเงินมาให้ฉันมหาศาล ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย รวดเร็ว ถูกต้องและดีงาม ฉันขอบคุณเงิน ขอบคุณ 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 ฉันซาบซึ้งใจในเงิน ฉันชอบเงิน ฉันรักและใช้เงินอย่างชาญฉลาด เป็นไปในทางสร้างสรรค์สุขุมรอบคอบ เงินทองหมุนเวียนอยู่ในวงจรชีวิตของฉันอย่างไม่ขาดสาย ฉันปลดปล่อยเงินออกไปด้วยความยินดีและเงินย้อนกลับมาเป็นทับทวีคูณในวิถีทางอันน่ามหัศจรรย์ เงินเป็นสิ่งที่ดีและดีอย่างมากๆ เงินทองถาโถมเข้ามาหาฉันอย่างมากมายมหาศาล ฉันใช้เงินไปในสิ่งที่ถูกต้องและดีงามเท่านั้น ฉันยินดีต่อความดีงามและร่ำรวยแห่งจิตใจของตัวฉันเอง ฉันรักเงิน ฉันขอบคุณเงิน เงินมีมากมายมหาศาล เงินมีมากพอสำหรับทุกคน เงินหาง่ายมาก ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรวย ทุกคนมีสิทธิ์รวยได้ คนรวยชอบช่วยเหลือคนอื่น ฉันเป็นคนรวยและสวยมาก ฉันเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ยิ่งรวยยิ่งสบาย คนรวยมีความสุขมาก ฉันมีเงินเต็มบัญชี ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดายรวดเร็ว ฉันรวยมาก ฉันพร้อมเปิดรับเงินทุกช่องทาง ฉันพร้อมเปิดรับรายได้จากการขายออนไลน์ ฉันพร้อมรับเงินตลอดเวลา ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายรวดเร็ว ฉันค้าขายดีมีกำไรหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน ต่อเดือน เงินจงมา เงินจงมา ฉันพร้อมรับความร่ำรวยความสำเร็จที่จักรวาลจะมอบให้กับฉันได้อย่างแน่นอน ฉันเป็นพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ ฉันพร้อมเปิดรับเงินทุกสกุลเงินทุกช่องทาง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดาย ฉันมีเงินโอนเข้าบัญชีในทุกๆวัน เงินโอนเข้ามาเต็มบัญชีของฉัน ฉันมีเงินล้านล้นบัญชี เงินหาง่ายมาก ฉันมีความสามารถ ฉันมีศักยภาพที่มีผู้คนพร้อมโอนเงินมาให้ฉัน เงินเข้าบัญชีของฉันมาอย่างง่ายดาย ฉันมีความโชคดีทางด้านการเงิน เงินดึงดูดฉันและฉันก็ดึงดูดเงิน จักรวาลพร้อมส่งเงินมาให้ฉันมากมาย พรั่งพรูมั่งคั่งเหลือเฟือ เงินจงมา เงินจงมา ฉันพร้อมรับความมั่งคั่งร่ำรวยที่พรั่งพรูเข้ามาในชีวิตของฉันแล้ว มีลูกค้าหลั่งไหลมาซื้อสินค้ามากมาย โอนเงินรวดเร็วนำเงินมาให้ฉันมหาศาล ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านได้อย่างง่ายดายรวดเร็วถูกต้องและดีงาม ฉันรักเงิน เงินก็รักฉันมากเช่นกัน ฉันมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันในทุกๆวันทุกๆเวลา ฉันเห็นคุณค่าของเงิน เงินคือเพื่อนแท้ เงินคือไมตรีจิตที่ดีกับฉัน เงินที่รัก ฉันรักเธอ ฉันพร้อมรับเงินตลอดเวลา